They told me that I always had to be good, but being good always bring problems, it's true. So I learned it, I learned it, and now I know I don't wanna play.
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tรถส้มนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่การนี้เป็นบริเวณทางขึ้นรอบๆนะ เรายังไม่ได้เริ่มขึ้นนะครับผม อันนี้เป็นบริเวณทางเข้านะครับ ซอยก็จะไม่กว้างมาก แล้วก็มีร้านขายน้ำเล็กๆนะครับผม ทางขึ้นภูซับเหล็กนะครับ สามารถขึ้นไปแคมปิ้งกางเต็นท์ข้างบนได้ เขาบอกว่าจะใช้เวลาเดินขึ้นประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เราเริ่มตอนเที่ยง ยี่สิบห้า นะครับผม คอยดูว่าเราจะถึงตอนกี่โมงนะครับ เส้นทางก็เป็นทางดินครับ วันนี้โชคดีที่ฟ้าครึ้มๆนะครับผม ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ ก็มาถึงก็จะเจอทางแยกนะครับ เส้นทางเดินสบาย สบายเลยวะ <laughs> ชมวิวภูซับเหล็กทางลาดชันน้อย เราจะไปชันน้อยหรือชันเยอะอะ อันนี้ชันน้อยนะครับผม พอหันมา ชันเยอะนะครับ ไปชันเยอะดีกว่า แป๊บเดียว เหนื่อยก็พักนะครับผม เราไม่รีบ ออกกำลังบ้าง ตั้งแต่ไปภูกระดึงนะครับ เราก็ไม่เคยขึ้นเขาที่ไหนอีกเลย <laughs> ก็เจอโควิดพอดีนะครับ หอบแล้วอะแป๊บเดียวเอง สบายอยู่ <laughs> สรุปเราไม่ได้ขึ้นทางชันนะ ก็เอาทางชันน้อยเดินขึ้นแล้วกัน ส่วนทางที่ชันเยอะๆเอาไว้ขาลงนะครับผม เราจะได้ไปทั้งสองเส้นทางนะครับ ชมวิวไปด้วย นี่นะครับผม เราเข้ามาก็เจอธรรมชาติเลยนะครับ
อะไร
ไม่มีใครเลย ขออนุญาตถอดแมสนะครับ หายใจไม่ออก ระหว่างทางนะครับผมเราก็จะเห็น อ่างซับเหล็กอยู่ตรงนู้นนะครับผม ที่เขาเล่นน้ำกันใช่ไหม เขายังเปิดให้เล่นอยู่ไหม โควิดน่าจะปิดหมดนะครับผม โอเคครับผมเราใกล้ความจริงแล้วนะครับ เราเห็นก้อนหินสูงสลับกันไปมานะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบสองนาที ก็ประมาณยี่สิบนาที กว่าๆนะครับ เหนื่อยไหม นี่นะครับผมเป็นบริเวณ จุดชมวิวนะฮะ รอบๆก็จะเป็น ก้อนหินนะ โอเคครับผม แล้วข้างหลังเราก็จะเป็น วิวที่สวยงามมากนะครับ ข้างล่างนี่ฝั่งนู้นที่เขาเป็นแพที่ เขาให้เล่นน้ำกันนะครับผม แต่ช่วงนี้น่าจะปิดนะครับ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นเขาจีแลปะ น่าจะนะครับผมดูจากแมปแล้วมันน่าจะใช่นะฮะ นี่ครับมุมกว้างๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ไปครับผม หลังจากเราอยู่บนนี้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม เราจะเดินลงกันแล้วนะครับ ข้างบนนี้เขาก็ปลูกดอกไม้กันเต็มนะครับ ดอกบานชื่นนะฮะ ไปครับ เดินลงแล้วก็ กลับบ้านกันนะครับ โอ้ ถ้าใครมาทางชันนะครับผม นี่ ชันเอาเรื่องนะครับผม ดูแนวต้นไม้นะฮะ แนะนำให้ไปทางชันน้อยๆดีกว่านะครับผม คงจะเหนื่อย <laughs> น่าดู